สวัสดีค่ะ พบกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครั้งที่แล้วเราเรียนกันถึงเรื่องคำเป็นคำตายนะคะ ในชั่วโมงนี้เราก็จะเรียนกันถึงเรื่องการผันวรรณยุกต์ พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ
การผันวรรณยุกต์ อักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ จำกันได้ไหมคะ ว่าเมื่อคาบที่แล้วเราเรียนกันในเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ เราเรียนกันในเรื่องคำเป็นคำตายนั่นเอง และในคาบนี้เราจะมาทำความรู้จักกันในเรื่องของการผันวรรณยุกต์บ้างนะคะ หลังจากที่เมื่อคาบที่แล้วจอยได้ติวในเรื่องคำเป็นคำตายกับเพื่อนไปแล้ว ในวันนี้เพื่อนๆจึงมารวมตัวติวหนังสือกันอีก เพื่อนๆ วันนี้เรามาทบทวนเรื่องการผันวรรณยุกต์บ้างนะ จะได้สอดคล้องกับเรื่องคำเป็นและคำตาย ได้สิ เราพร้อมแล้ว ในการผันวรรณยุกต์นั้น เราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือการผันอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ ที่เป็นคำเป็นและคำตาย กับการผันอักษรต่ำคำเป็นให้ครบทุกเสียง โดยใช้อักษรสูงหรืออักษรกลางช่วยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับการผันอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ ที่เป็นคำเป็นและคำตายกันก่อนนะคะ ซึ่งเราสามารถอ่านและพิจารณาได้ดังนี้ค่ะ การผันอักษรกลางที่เป็นคำเป็นและคำตาย อักษรกลางที่เป็นคำเป็น เช่น คำว่ากา สามารถผันเสียงได้เป็น กา กา ก้า กา กา และคำที่มีสีแดง คือคำที่ไม่มีความหมายค่ะ ซึ่งคำเหล่านี้จะนำมาผันเทียบเสียงให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่า กา ก้า กา คำว่าจาง สามารถผันเสียงได้เป็น จาง จาง จ้าง จ้าง จาง คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่าจาง จาง ส่วนอักษรกลางที่เป็นคำตาย เช่น คำว่าปะ สามารถผันเสียงได้เป็น ปะ ป้า ปะ ป๋า คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่า ป้า ปะ ป๋า คำว่าบาทสามารถผันเสียงได้เป็น บาท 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 และคำที่ไม่มีความหมายคือคำว่า บาท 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 ต่อมาคือการผันอักษรสูงที่เป็นคำเป็นและคำตายค่ะ อักษรสูงที่เป็นคำเป็น เช่น คำว่าขำ สามารถผันเสียงได้เป็น คำ ค่ำ ขำ คำที่ไม่มีความหมายคือคำว่า คำ ค่ำ คำว่าสาร สามารถผันเสียงได้เป็น สาร ซ่าน สาร และคำที่ไม่มีความหมายคือคำว่าซ่าน ส่วนอักษรสูงที่เป็นคำตาย เช่น คำว่าผุ สามารถผันเสียงได้เป็น ผุ ผู้ คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่าผู้ คำว่าหก สามารถผันเสียงได้เป็น หก หก คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่าหก และคำว่าศาสตร์ สามารถผันเสียงได้เป็น ศาสตร์ ซาด คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่าซาด และสุดท้ายก็คือการผันอักษรต่ำที่เป็นคำเป็นและคำตายค่ะ อักษรต่ำที่เป็นคำเป็น เช่น คำว่าคำ สามารถผันเสียงได้เป็น คำ ค่ำ คำ คำว่างาม สามารถผันเสียงได้เป็น งาม ง่าม งาม คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่างาม ส่วนอักษรสูงที่เป็นคำตาย เช่น คำว่าคะ สามารถผันเสียงได้เป็น ค่ะ คะ คำว่าแซบ สามารถผันเสียงได้เป็น แซบ แซบ คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่าแซบ คำว่าเลือก สามารถผันเสียงได้เป็น เลือก เลือก และคำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่าเลือก รู้จักกับการผันอักษรกลาง สูง และต่ำ ที่เป็นคำเป็นและคำตายกันไปแล้ว เรามาเล่นเกมกันก่อนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบถูกกันบ้างไหมคะ เรามาดูการผันวรรณยุกต์กันต่อเลยค่ะ แต่เราจำไม่ได้แล้วล่ะ ว่าการผันอักษรต่ำผันอย่างไร มีใครช่วยเราผันได้บ้างล่ะ
มา เราช่วยเอง นี่คือการผันอักษรต่ำคำเป็นให้ครบทุกเสียง โดยใช้อักษรสูงหรืออักษรกลางช่วย ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะรู้ว่าพยางค์หรือคำใดเป็นเสียงวรรณยุกต์ใด ให้เทียบเสียงการผันอักษรกลางเป็นหลัก อ่านและผันอักษรต่ำคำเป็นให้ครบทุกเสียง โดยใช้อักษรสูงหรืออักษรกลางช่วย ถ้าอย่างนั้นเรามาดูตัวอย่างพร้อมๆกันดีกว่าคำว่าชาสามารถผันเสียงได้เป็นชา ชา ชา ช้า ฉา ซึ่งใช้อักษรสูงพยัญชนะฉอฉิ่งเป็นตัวช่วยคำว่ายาสามารถผันเสียงได้เป็น ยา ยา ย่า ย้า หยา ซึ่งใช้อักษรกลางพยัญชนะออ่างเป็นตัวช่วยคำว่าคายสามารถผันเสียงได้เป็นคาย ข่าย ค่าย ค้าย ขาย ซึ่งใช้อักษรสูงพยัญชนะขอไข่เป็นตัวช่วย และคำว่ามันสามารถผันเสียงได้เป็นมัน มัน มั่น มัน หมัน ซึ่งใช้อักษรสูงพยัญชนะหอหีบนำหน้าเป็นตัวช่วยยังไงล่ะ
วันนี้พอแค่นี้กันก่อนดีกว่า เย็นมากแล้ว ถ้าอย่างนั้นเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ การผันวรรณยุกต์ อักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ จำกันได้ไหมคะ ว่าเมื่อคาบที่แล้วเราเรียนกันในเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ เราเรียนกันในเรื่องคำเป็นคำตายนั่นเอง และในคาบนี้เราจะมาทำความรู้จักกันในเรื่องของการผันวรรณยุกต์บ้างนะคะหลังจากที่เมื่อคาบที่แล้วจอยได้ติวในเรื่องคำเป็นคำตายกับเพื่อนไปแล้ว ในวันนี้เพื่อนๆจึงมารวมตัวติวหนังสือกันอีก เพื่อนๆ วันนี้เรามาทบทวนเรื่องการผันวรรณยุกต์บ้างนะ จะได้สอดคล้องกับเรื่องคำเป็นและคำตาย ได้สิ เราพร้อมแล้ว ในการผันวรรณยุกต์นั้น เราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือการผันอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ ที่เป็นคำเป็นและคำตาย กับการผันอักษรต่ำคำเป็นให้ครบทุกเสียง โดยใช้อักษรสูงหรืออักษรกลางช่วยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับการผันอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ ที่เป็นคำเป็นและคำตายกันก่อนนะคะ ซึ่งเราสามารถอ่านและพิจารณาได้ดังนี้ค่ะ การผันอักษรกลางที่เป็นคำเป็นและคำตาย อักษรกลางที่เป็นคำเป็น เช่น คำว่ากา สามารถผันเสียงได้เป็น กา กา ก้า กา กา และคำที่มีสีแดง คือคำที่ไม่มีความหมายค่ะ ซึ่งคำเหล่านี้จะนำมาผันเทียบเสียงให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่า กา ก้า กา คำว่าจาง สามารถผันเสียงได้เป็น จาง จาง จ้าง จ้าง จาง คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่าจาง จาง ส่วนอักษรกลางที่เป็นคำตาย เช่น คำว่าปะ สามารถผันเสียงได้เป็น ปะ ป้า ปะ ป๋า คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่า ป้า ปะ ป๋า คำว่าบาท สามารถผันเสียงได้เป็น บาท บาด บาด บาท และคำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่า บาด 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 ต่อมาคือการผันอักษรสูงที่เป็นคำเป็นและคำตายค่ะ อักษรสูงที่เป็นคำเป็น เช่น คำว่าขำ สามารถผันเสียงได้เป็น คำ ค่ำ ขำ คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่า คำ ค่ำ คำว่าสาร สามารถผันเสียงได้เป็น สาร ซ่าน สาร และคำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่าซ่าน ส่วนอักษรสูงที่เป็นคำตาย เช่น คำว่าผุ สามารถผันเสียงได้เป็น ผุ ผู้ คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่าผู้ คำว่าหก สามารถผันเสียงได้เป็น หก หก คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่าหก และคำว่าศาสตร์ สามารถผันเสียงได้เป็น ศาสตร์ ซาด คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่าซาด และสุดท้ายก็คือการผันอักษรต่ำที่เป็นคำเป็นและคำตายค่ะ อักษรต่ำที่เป็นคำเป็น เช่นคำว่าคำสามารถผันเสียงได้เป็นคำ คำ คำ คำว่างาม สามารถผันเสียงได้เป็น งาม ง่าม งาม คำที่ไม่มีความหมายคือคำว่างาม ส่วนอักษรสูงที่เป็นคำตาย เช่นคำว่าคะ สามารถผันเสียงได้เป็น ค่ะ คะ คำว่าแซบ สามารถผันเสียงได้เป็น แซบ แซบ คำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่าแซบ คำว่าเลือก สามารถผันเสียงได้เป็น เลือก เลือก และคำที่ไม่มีความหมาย คือคำว่าเลือก รู้จักกับการผันอักษรกลาง สูง และต่ำ ที่เป็นคำเป็นและคำตายกันไปแล้ว เรามาเล่นเกมกันก่อนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบถูกกันบ้างไหมคะ เรามาดูการผันวรรณยุกต์กันต่อเลยค่ะ แต่เราจำไม่ได้แล้วล่ะ ว่าการผันอักษรต่ำผันอย่างไร มีใครช่วยเราผันได้บ้างล่ะ
มาเราช่วยเอง นี่คือการผันอักษรต่ำคำเป็นให้ครบทุกเสียงโดยใช้อักษรสูงหรืออักษรกลางช่วย ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะรู้ว่าพยางค์หรือคำใดเป็นเสียงวรรณยุกต์ใดให้เทียบเสียงการผันอักษรกลางเป็นหลัก อ่านและผันอักษรต่ำคำเป็นให้ครบทุกเสียง โดยใช้อักษรสูงหรืออักษรกลางช่วย ถ้าอย่างนั้นเรามาดูตัวอย่างพร้อมๆกันดีกว่า คำว่าชาสามารถผันเสียงได้เป็นชา ชา ชา ช้า ฉา ซึ่งใช้อักษรสูงพยัญชนะฉอฉิ่งเป็นตัวช่วยคำว่ายาสามารถผันเสียงได้เป็นยา ยา ย่า ย้า หยา ซึ่งใช้อักษรกลางพยัญชนะออ่างเป็นตัวช่วย คำว่าคายสามารถผันเสียงได้เป็นคาย ข่าย ค่าย ค้าย ขาย ซึ่งใช้อักษรสูงพยัญชนะขอไข่เป็นตัวช่วย และคำว่ามันสามารถผันเสียงได้เป็นมัน มัน มั่น มัน หมัน ซึ่งใช้อักษรสูงพยัญชนะหอหีบนำหน้าเป็นตัวช่วยยังไงล่ะ
วันนี้พอแค่นี้กันก่อนดีกว่า เย็นมากแล้ว ถ้าอย่างนั้นเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการผันวรรณยุกต์ ทีนี้งานที่คุณครูจะมอบหมายนักเรียนทำก็คือ โดยให้นักเรียนผันวรรณยุกต์คำที่กำหนดให้ แล้วเขียนลงในตารางให้ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนลอกตารางนะคะ แล้วก็ผัน วรรณยุกต์นะคะ ตามอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ ซึ่งแต่ละ อย่างเนี่ยผันไม่เหมือนกันตามที่เราเรียนไปแล้วนะคะ อักษรกลางผันได้กี่เสียง อักษรสูง อักษรต่ำ ถ้าจำไม่ได้กลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ